คือไม่รู้จะพูดว่าไงคือเลวร้ายมากๆคุณยายท่านนี้อายุแปดสิบสี่มีคนบุกเข้าไปไปกระทำไม่ดีไม่ร้ายคุณยายนะฮะ
อืม อืม ค่ะ
ที่น้องนาริศกำลังไปตามอยู่ที่สมุทรปราการคุณผู้ชมฮะแล้วยายแกอยู่คนเดียวอ่ะคือคุณยายเอะโห คือเลวมากเอาง่ายๆอ่ะ แล้วเห็นบอกแกคิดว่าเป็นผีหลอก
ใช่
เข้าใจว่าแกน่าจะหลงแล้วเม
ค่ะ
ถูกป่ะแล้วยายก็ถามบอกยายมันเกิดอะไรขึ้นยายเองบอกว่าไม่ได้เห็นหน้ามันมันพูดเขมรยายฟังไม่รู้เรื่องมันทุบยายแล้วมันก็ข่มขืนยายแล้วมันก็นอนข้างๆจนกระทั่งตอนตีหนึ่งยายไล่มันไป เห็นบอกมันจะไม่ไปมันจะกระทำกับยายอีกยายพูดว่าแก่แล้วพอแล้วอย่าทำยายเลย นี่ฮะมันก็จับจับแล้วมันพูดสำเนียงเขมรนะฮะ แปดสิบสี่อ่ะเลวไหมล่ะคุณผู้ชมฮะจริงๆมีเสียงคุณยายเล่าเรื่องนี้หน่อยเอาลองปะโอ้ยตายแล้ว
มันก็มาตีเอาเลย
มันมาตีเมื่อไหร่
เมื่อคืนน่ะ
เมื่อคืนแล้วมันทำอะไรบ้าง
อืม มันก็ข่มขืนยาย
ข่มขืนด้วย
อืม
ยายอยู่คนเดียวเหรอครับ
ค่ะ
ยายอายุเท่าไหร่แล้ว
แปดสิบสี่
แปดสิบสี่เคยเห็นหน้ามันไหม
อ่า ไม่เห็นหรอก
มันมาตอนกี่โมงอะ
ประมาณสี่ห้าทุ่มนี่แหละอยู่ระยะนี้ ยายเข้านอน
แล้วมันได้พูดอะไรไหม
มันพูดภาษาเขมรไม่รู้เรื่องมันหรอก
พูดภาษาเขมรมาคนเดียวเหรอ
เออ
มันมันทุบยายก่อนเหรอ
มันทุบทุบจนยายเมื่อยหมดเลย
ยายไม่ไหวแล้วมันก็แล้วมันถึงข่มขืนยายเหรอ
เออมันทุบ เออ ทุบทุบทุบ
แล้วนี่มันจะมาอีกเหรอมันย้อนมาอีกเหรอ
มันไม่ย้อนหรอกมันมันทุบ มันข่มขืนแล้วมันไม่สำเร็จ
อ่า
แล้วมันก็มานอนอยู่ข้างๆเนี่ย มันไม่ยอมไป เห็นว่า ไปซะสิ
แล้วมันไปตอนกี่โมง
ไป มันจะไปในเราที่
คุณผู้ชมครับหลักฐานนาริศไปได้มานะฮะเอากลับมาตรงนี้สักนิดหนึ่งฮะ เราพยายามไปไล่ภาพดูเอากลับมาตรงนี้ครับ คือ เหตุการณ์เกิดขึ้นที่หมู่สามตำบลบางฉลงอำเภอบางพลีจังหวัดสมุทรปราการวงจรปิด เมบันทึกภาพเอาไว้ได้
ค่ะคือคุณยายบอกว่ามันเป็นช่วงประมาณ สี่ถึงห้า ทุ่มของคืนวันที่ ยี่สิบแปด ต่อคือเป็นคืนวันที่ ยี่สิบแปดเนี่ยนะคะน้องนฤทธิ์ก็เลยไปไล่กล้องวงจรปิดประมาณ สี่ทุ่มถึงเที่ยงคืนของคืนวันที่ ยี่สิบแปด แต่คราวนี้ไม่มีบุคคลแปลกหน้าหรือว่าผิดปกติเข้ามาในหมู่บ้าน เพราะฉะนั้นเนี่ยอาจจะเป็นคนในพื้นที่หรือไม่อย่างไรเนี่ยนะคะแต่ว่าภาพกล้องวงจรปิดที่ได้ก็คือวันรุ่งขึ้น ยี่สิบเก้า กันยายนตอนบ่าย สามสิบหก นาทีจะเห็นกู้ภัยเข้าไป ทางด้านรับคุณยายออกมาเพื่อจะมาปฐมพยาบาล
เดี๋ยวก่อนแสดงว่าถ้าไม่มีคนเดินสะพานนี้ก็คือจากข้างหลังเหรอหรือเมย์ว่ายังไง
เอออาจจะมาคือทางด้านของชุมชนมีเส้นทางเข้าออกสองทางค่ะแต่ว่าการไล่ภาพกล้องวงจรปิดของน้องนฤทธิ์เนี่ยบริเวณเส้นทางเข้าหมู่บ้านปรากฏสี่ทุ่มถึงเที่ยงคืนไม่มีคนแปลกหน้าหรือผิดปกติเข้ามาอย่างหมู่บ้านความหมายก็คือไม่มีคนเดินในกล้องวงจรปิดนี้
อืม อืม อ้าว
หรือว่าเป็นคนในพื้นที่ที่ไม่ใช่คนแปลกหน้า
ก็คือไม่ได้เข้ามาทางนี้
เออ
เอาเปิดภาพชุมชนขึ้นมาหน่อยฮะล่าสุดเราไปที่เกิดเหตุเนี่ยนะครับเราไปเจอกับคุณบุญชูเป็นเพื่อนบ้านบอกว่ายายจะอยู่กับลูกชายแต่ลูกชายไปทำงานปกติจะใส่กุญแจตลอดส่วนนี้จะมีพวกพม่าเดินเข้าออกเป็นประจำเนี่ยนะฮะโดยเมื่อคืนนี้ตอนประมาณสี่ทุ่มสามีของคุณป้าบุญชูเนี่ยยังนั่งกินเหล้าสังสรรค์กันอยู่เลยไม่เห็นความผิดปกติโดยคุณยายเข้านอนภายในบ้านจนกระทั่งบ่ายวันนี้ตนเองและสามีนั่งอยู่ข้างบ้านยายเดินมาเรียกสามีไปดูในบ้านพบว่ายายเลือดออกหัวและมีร่องรอยเขียวช้ำนิ้วมือหักยายบอกว่าถูกผีเขมรข่มขืนโดยลักษณะยายคล้ายกับเพิ่งฟื้นนะครับหลังจากสลบคุณยายบอกว่าเหมือนกับความฝันตัวเองเชื่อว่าน่าจะมีคนร้ายเข้ามาข่มขืนยายจริงเพราะมีร่องรอยบาดแผลอย่างเห็นได้ชัดไม่น่าจะใช่ความฝันว่าเป็นผีเขมร โอ้ตายแล้ว ไหนขอฟังเสียงทางเพื่อนบ้านหน่อยสิครับ
ตอนนั้นก็นั่งกันอยู่นั่งกินข้าวอยู่กินข้าวเสร็จก็ได้ยินเสียงแกเรียก เรียกแฟนอ่ะนะเขาก็เรียก นายนาย มาดูยายหน่อยแฟนก็วิ่งเข้าไป เออแต่พี่ไม่ได้เข้าไปหรอกคือเออแฟนก็บอกว่ายายแอดมาดูหน่อยมาดูยายสิยายเป็นอะไรทำไมหน้าเขียวหมด
อ๋อ
ถามแกว่ายายเป็นอะไรทำไมหน้าเขียวไปล้มมาเหรอแกบอกว่าแกไม่ได้ล้ม
เออ
แกบอกว่าแกฝันแกฝันว่าเขมร เขมรมาตีแกเอาฝันนะยังไงฝันว่าทำไมถึงตีตีจนหน้าเขียวแขนก็เป็นแผลยายพูดดีๆยายไปล้มมาหรือเปล่าไม่ได้ล้มไม่ได้ล้มเขมรมันฝันว่าเขมรมันมาตีไปเรียกอาจารย์ให้หน่อย
ครับ อ่ะชาวบ้านเขาเชื่อว่าแกน่าจะ โดนข่มขืนจริงๆเพราะว่าคิดว่าไม่น่าจะเป็นความฝันถูกไหมเพราะว่ามันมีบาดแผลมันมีอะไร
ใช่
อืม
น่าจะ
คุณผู้ชมครับแล้ววันนี้นฤทธิ์เองเนี่ยก็เลยเข้าไปดูพวกแพอ่า
อืม
เห็นบอกว่าอะไรพวกแคมป์คนงานใช่ไหมครับเมย์
ค่ะใช่แคมป์คนงานค่ะ
เป็นยังไงบ้าง
คือเนื่องจากคุณยายบอกว่าเป็นผีเขมรเนี่ยนะคะในฤทธิ์ก็เลยไปดูแคมป์คนงานก็เห็นที่ที่แคมป์เนี่ยคนไทยจะอยู่เป็นส่วนมากไม่มีชาวเขมรพักอาศัยอยู่จะมีแค่พม่ากับมอญที่อยู่แคมป์คนงานฝั่งตรงข้ามหมู่บ้านของยายเท่านั้นนะคะ
อืม
เลยไปคุยกับคนงานชาวมอญคือนายเมาจีค่ะบอกว่าเมื่อคืนที่ผ่านมามีคนงานมอญสามคนพักอาศัยอยู่นะคะทั้งหมดก็เดินทางไปทำงานที่สุพรรณบุรีไม่มีใครอยู่ที่แคมป์คนงานก็เลยไม่รู้เหตุการณ์ที่เกิดขึ้นเมื่อคืนส่วนเมาจีเองเพิ่งจะกลับมาช่วงบ่ายวันนี้ค่ะที่ผ่านมาไม่เคยเห็นคนงานเขมรหรือคนต่างด้าวแปลกหน้าเข้ามาในหมู่บ้านนะก็เลยไม่รู้ว่าใครเป็นผู้ก่อเหตุค่ะแต่ยืนยันว่าไม่ใช่พวกตัวเองพวกตัวเองไม่รู้เรื่องและตกใจมากค่ะ
มาอยู่ในแคมป์แถวนี้บ้างไหมครับที่ผ่าน
ไม่รู้ครับ
อืม
ผมก็ ที่นี่ก็อยู่แตะมนทั้งหมดเลยครับ
ส่วนใหญ่จะเป็นมอญทั้งหมดเลย
ใช่ครับ
อืมแล้วช่วงเมื่อวานเนี้ยเมื่อคืนเนี้ยเออมันมีคนแปลกหน้า เข้ามาในหมู่บ้านบ้างไหมเห็นบ้างไหมหรือว่ามัน
โอ้ เพิ่งกลับมาเมื่อเช้านี้
แปลว่าทุกคนเขาเพิ่งกลับมากัน
ใช่ครับเพิ่งสามสามคนเอง
อ๋ออยู่แค่สามคน
ใช่ครับ
แล้วที่แคมป์เนี่ยไปทำงานตั้งแต่เมื่อไหร่ฮะ
โอ้เขาก็ไปอยู่สายสามนู่นนานแล้วเป็นปีแล้วครับ
ไม่หมายถึงว่าเพิ่งกลับมาได้กี่วัน
พบ
อ๋อพวกเราสามคนก็อยู่ที่นี่
ใช่
อยู่ที่นี่มานาน
อยู่ใช่ครับอยู่ที่
เมื่อคืนอยู่ไหมเมื่อ
ไม่ไม่ไม่
คืนไม่อยู่
ไม่ได้อยู่ที่นี่ครับเมื่อคืนเนี่ย
เมื่อเช้านี่กลับมา
แล้วเมื่อคืนนี้มีมีใครอยู่ที่นี่บ้างไหม
อ่ะ ประเด็นคือคือเอาสั้นๆเห็นบอกพี่ลุงกตัญญูเขาบอกว่าไงนะครับเมย์
เบื้องต้นได้รับแจ้งเป็นผู้ป่วยลื่นล้มแต่พอไปสอบถามคุณยายก็เลยได้ความจากคุณยายว่าไม่รู้ใครพยายามข่มขืนตั้งแต่เมื่อคืนแล้วมีบาดแผลเนี่ยแหละค่ะ
อืม เดี๋ยวรอตรวจร่างกายยายก่อนจะได้ชัดเจนนะว่าเกิดอะไรขึ้น
อืม ค่ะ